เองไปไหนเนี่ย
ตัดไม้ทำลายป่า
ไอ้ไม่รักโลก กูก็ตัดไปเยอะเหมือนกัน
ไอ้ไปดูฝั่งซ้ายบ้านนี่ปลูกไว้เยอะมากอะต้นอ่อน
เช็ค test ทดสอบ กลับมากันอีกรอบนะครับกับ Terraria นะฮะ EP นี้เป็น EP 2 แต่ข่าวร้ายคือ World แม่งหายหมดนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นใหม่นะครับกับคนเดิมนะฮะ ไผ่น้อย กับบ้องกัญชาของเขานะครับ
กับไมค์ที่ช็อตกว่าเดิม
<laughs> เฮ้ยนี่ ไม่ค่อยได้ยินนะไมค์ช็อตอะ เอา random เลยใช่ไหม หรือจะเอา Crimson หรือจะเอา Corruption อันไหน
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังถ้าเป็น Crimson ก็จะมี มันจะมี item เกี่ยวกับ กายภาพเยอะกว่าถ้าเป็น corrupt เวทมนต์เยอะกว่า
กายภาพนี่คือ
ธนู
อาวุธอ๋อ
เออธนูดาบแค่นั้น
อ่ะ ไผ่ต้องการแบบไหน
แล้วแต่ random ก็ได้ไม่ซีเรียส
เอา random ไปแล้วกันนะ แล้ว random นี่หมายถึงมันรวมสองอย่างเข้าเลยกันเหรอหรือว่า random เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่ะ ไม่ world เดียวมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่แล้ว
อ๋อ
มันก็เลยต้อง random
random คือ ถ้ามันสุ่มให้อันไหนก็อันนั้นว่างั้น
ใช่แล้วอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ๋อ
มัวเมียไม่ได้ ตัวละครเอาแค่คลาสสิกนะอย่าไปเอา
<laughs>
medium เลยอย่าไปเอา medium core หรือ hardcore มัน hardcore คือตายแล้วตายเลยแต่ว่า Journey เหมือนเป็นโหมดสร้างสรรค์ใน Minecraft อะและตัวละครก็เป็นตัวละครโหมดสร้างสรรค์ด้วยถึงจะเล่นด้วยกันได้
อ๋อ ไม่มีหัวใจเหรอ
อ่ะไม่มันสามารถใช้คำสั่งเสกของไม่จำกัด
อ๋อ
อะไรพวกนั้นได้ไง
โอเคนึกว่าไม่มีหัวใจไหมครับมันหมดสร้างสรรค์คือไม่มีหัวใจ
มันก็ปรับได้ปรับอมตะได้
ก็ลืมบอกนะครับขอขอบคุณที่ ติดตามกันด้วยนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์ผมมาคลิป EP แรกเนาะ ว่ารอ EP ต่อไปนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะมีคนติดตามอะไรเงี้ยผมก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยของเราเป็นตัวละครโจนี่ว่ะ โอเคตอนนี้สร้าง world แล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมขอ setting ในส่วนของ UI Scale ก่อนนะ สักประมาณ 120
แป๊บหนึ่งฉันค่อนข้างติดน่ะฉันต้อง create ตัวละคร
ตอนนี้เราสร้างใหม่แล้วตัวละครเราเป็นคลาสสิกละ ตอนแรกเราเป็นโจนี่
ฮะใช่เหรอตอนนี้ตอนแรกเราเล่นไม่ใช่เจนนี่หมายถึงอะไรมาถึงตัวที่สร้างติดอะ
ไม่ตัวละคร ตัวละครตัวแรกเราสร้างเป็นโจนี่ไงเราไม่รู้เราลืมเราเลยสร้างใหม่เป็นคลาสสิกละ ถูกไหมอันนี้เราสร้างถูกใช่ไหม
ใช่คลาสสิกพอแล้วถ้าเป็น hardcore มันไม่ได้ยากขึ้นเว้ยตายของมันจะตกแล้วเล่นสองคนอะของมันจะปนกัน
ใช่ดูแล้ว ถ้าเป็นอะไร medium ore ก็คือของตกใช่ไหม
ใช่ของตกมันไม่ได้ทำให้เล่นยากหรืออะไรเว้ยแต่เมื่อเรามีสองคนอะของมันจะปนกันเออมันต้องโยนของคืนมันเสียเวลา
แต่กูขี้เกียจเก็บไม่ใช่หรอ แล้วลืมบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งคือผมใส่ Resource Pack เป็น Minecraft ก็รู้สึกว่ามันจะแบบแปลกๆหน่อยนะ อุ้ยเสียงเหมือน Minecraft เลยเจ๋งว่ะกด Ctrl ใช่ไหมโอเค เยี่ยม ต้องรีบสร้างบ้านก่อนนะเดี๋ยวไผ่มาแย่งพื้นที่ขุดเหมือง <laughs>
ได้แล้วเออ
สังเกตว่า EP ที่แล้วแล้วมารู้สึกบ้านค่อนข้างเล็กไปหน่อยนะ
อ่ะเราไม่ได้ใช้อยู่จริง
ก็เลยคิดว่าจะสร้าง ฮะ ไม่
มันมีไว้ให้ NPC สถิตเท่านั้นละ
นั่นแหละเพราะว่ามันไม่รู้สึกว่าพื้นที่แบบ ทำอะไรอะเก็บกล่องเก็บอะไรค่อนข้างน้อยอะ ก็เลยคิดว่า EP นี้จะสร้างขึ้นให้กว้างกว้างขึ้นอีกหน่อยแต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างใดนะ อุ๊ย
ทำดาบไม้เกาะไม้ใส่ดิ
อ๋อเหรอ
ไม้ มันยังพอลด damage ได้เอ็กเปิดพยายามหาของป้องกันตลอดเวลาเพราะมันตีแรง
อ๋อชุดเกราะ craft ได้เลยเหรอ EP ที่แล้วทำไมเราไม่เห็น craft ชุดเกราะเลยวะ
ครับเพราะมันเป็นคลาสสิกตอนนั้นมันยังมันตีเรายังจักจี้อยู่
<laughs> จักรจี้
ใช่
จักรจี้จุกเบย <laughs> โอ้ย11บวก knockback นิดหน่อยโอเค โอ้ยท่านผู้ชมด้านหลังมี background ตัวแก๊สด้วยนะฮะ
อะไรวะนะ พวกนายเห็นอะไรกัน
ผมลง resource pack Minecraft นะ ไปเห็นฝรั่งมันลงแล้วแบบ โอ้เป็นอะไรที่น่าสนใจดี ก็เลยลองสักหน่อย ถึงแม้เราจะงงงมึนมึนมึงงงตะเร็ว อุ๊ย
โอ้โหซอมบี้
โดนตบทีเดียวตายเลย
ซอม ซอมบี้เลือด200นะ เอ้ยเลือด90มันเป็นสองเท่าอ่ะ
อ๋ออุ้ยโหดขนาดนี้เลยเหรอวะ
มันเป็น110%มั้งเพราะปกติซอมบี้มันเลือด
โอ้โหตีกู
โอ้
ทีเลือดแทบมองเท่งเลยทีเดียว เออนี่มาถึงเราก็มาเล่นโหมด Expert กันเลยนะฮะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบ
อาจจะแบ่งเชือกให้ครึ่งหนึ่ง
ว้าวได้ฮิวมา
ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงก็ ใช้เชือก
เดี๋ยวนะ ผมกำลังเบิร์นกับ interface อยู่
โอ้ยยัง
เฮ้ยข้างล่างมีแร่อะไรอ่ะเหมือนแร่ emerald เลย
อ่าใช่
ใช่ไหมเฮ้ยพอ
ใช่
โหลด texture Minecraft แล้วมองดูง่ายขึ้นเลยว่ะ
แล้วแต่
ไม่มันเคยชินกับพวก Minecraft ไง เฮ้ยเจอเว็บด้วย ที่มึงต้องการเนี่ยอันเนี้ย
เราต้องการพิงสลัม
เอา มึงไม่ต้องการเว็บแล้วเหรอ
เอาหมดทุกอย่าง
ซอมบี้อยู่ด้านขวา
โลก
เอามาทำใหญ่อะ
ทางสเตนใช้แทนเหล็กได้มั้ง
ใช้แทนได้เลยเหรอ
มันสุ่มชื่อแร่ถ้ามีทางสเตนอาจจะไม่มีเหล็กก็ได้ไม่มีไอออน
อ๋อ
ทุก world มันจะมีแร่ชื่อไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่พอแร่ hard mode นะไม่ใช่แร่ตอนนี้ มันจะ random ชื่อให้
ได้ recall โอ้ได้อะไรนะเขาเรียกอะไรน้ำยา potion กลับบ้านเหรอ
อ่าใช่
ใช่ไหม recall ป่ะ
ใช่แล้ว
เอ้ยได้ recall กับ อะไรอ่ะ Danger Sense Potion Allows you see nearby danger Source 10 minute
มันจะเห็นทุกอย่าง ไอ้พวกใยแมงมุมก็เป็น สิ่งอันตรายมันก็จะแจ้งพวกใยแมงมุมมอนกับดักหนาม
อ๋อ10 นาที
ถ้าไม่คิดเยอะกินเลย
อ๋อมันวางลงไปอย่างงี้ได้เลยว้าวสุดยอด สุดยอดตังพราว
ขอยา warp ติดตัวไว้ขวดดิไม่มีสักขวดเลย
สักครู่ กด
เฮ้ย
อุ๊ยชิบหายกดผิดไอ้ไผ่เอ้ย
วาบ
เออวาร์ป
นั่นน่ะ
แง เชี่ยทำไงวะ
ได้เวลา ได้เวลาปีนกลับบ้านละ
<laughs> ไม่มันต้องกดคลิกขวาใช่ไหมเพื่อจะโยน
ใช่
อ๋อกูกดคลิกซ้าย กูนึกว่าเหมือนไมครับกูติดไมครับไปหน่อยโทษที <laughs>
เดี๋ยวว่าปีนผา
โอ้ย my god
ทำบ้านอ่ะซอยห้องให้ NPC มันเกิดถ้ามันไม่มีพื้นที่รอ MP บ้าน NPC อ่ะ มันจะไม่สปอนเพิ่ม
อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยทำนะ
ทำอะไรก็ดีเดี๋ยวขึ้นไปทำฮะ
เดี๋ยว ขอสร้างทางลัดไปเมืองก่อนเพื่อตอนคืนเจอศึกหนักอีก ไปไหนเนี่ยพี่ไผ่กดอะไรนะ กดสีเขียวใช่ไหม เอ้ากดอะไรวะ
อะไรนะ กดสีเขียว ตีเดียวกันนะ อ่าใช่
โอเค
มันแล้วแต่สีถ้าสีเขียวก็ดีดูง่ายสบายตา
อ๋อขึ้นอยู่กับ ไผ่ด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันอารมณ์เหมือนตั้งตีอ่ะถ้าอยู่สีเดียวกันก็เป็นตีเดียวกัน
อ๋อ ก็จะบอกว่ามาจากไหนใช่ไหม นี่กำลังเรากำลังสำรวจแมปกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมันประเด็นมีว่า map เราเป็นรัดมันใหญ่มาก
ใช่มันใหญ่แบบย้ายใหญ่ย้ายใหญ่ย้ายใหญ่ อีแรง อีแรง
อย่าไปตีใน hard mode มันเปลืองตัว
อย่างโหดเลยไม่น่าเล่น expert อะ
ดีนุกคอนเทนต์มันเยอะ
เออแต่ก็ดีก็โอเค
ถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเล่นคลาสสิกอ่ะมันจะไม่มี
มันก็ท้าทายดี
item ที่ expert มีนะเว้ย
อ๋อ
และเยอะด้วยไอ้คลาสสิกกับ expert อ่ะ
มืดแล้ว เดี๋ยวเราลงเมืองกันเนาะ
ตีผีก็ได้ตีพยายามตีซอมบี้ครบ50ตัวมันจะมี เขาเรียกอะไรทำเก้าอี้ให้ด้วยดิไม่งั้นมอนไม่ spawn
เดี๋ยวกำลังทำให้
โต๊ะเก้าอี้ เขาเรียกอะไร มันจะถ้าฆ่าผีหรือมอนทุกชนิดอะไรครบ50ตัวมันจะ drop ตุงมาให้ มันจะเหมือนเป็นเครื่องหมายอะถ้าแปะบ้านมันจะลดอัตรา respawn มอนชนิดนั้นถ้า spawn ขึ้นมามอนชนิดนั้นน่ะมันจะอ่อนแอกว่าปกติ
เหรอ เองไปไหนเนี่ย
ตัดไม้ทำลายป่า
ไอ้ไม่รักโลก กูก็ตัดไปเยอะเหมือนกัน
ไอ้ไปดูฝั่งซ้ายบ้านนี่ปลูกไว้เยอะมากอะต้นอ่อนอะ
<laughs> เออกูปลูกไว้เองอะ
ถมเข้าไป ถ้าปลูกแน่นเกินไปมันก็โตไม่สูงแต่ช่างมันเราเน้นปริมาณ
มันช่างมันเน้นปริมาณเออ แม่งถ้าอย่างนั้นมึงไปเล่น
เรา
Minecraft กันดีกว่าปลูกสี่ต้นแม่งโตต้นสูงชิบหาย
มันก็เกินไป <laughs> ผงกระดูกหรือปุ๋ยอะไรวะน่ะแม่งโหดเกิน
<laughs> ไอชิบหายเอ้ย
ต้นอะไรตายอะ
มันจะตายอยู่แล้ว
skeleton
เออ รู้สึกโดนมันตบตายเฉย โอ้จะยิงมาตายอยู่แหละ โอ้โหเกิดกันบานเลย3 ตัวแล้ว เฮ้ยตัวอะไรวะ
เจ้าตัวอะไร
ตีโคตรแรงอะ
ฉันบอกนายไม่ได้จนกว่ามันจะตาย